คุณแฟนทำอะไรนั้น
กิน MK
อืมดูสิกินเกลี้ยงเลยคนเดียว
คุณแฟนนั่นแหละกิน
แหมใครกินกันแน่ <laughs> จะคิ้วสิ อย่ากินเยอะ
เยอะที่ไหน
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
น้ำอะไรนั้น
นี่เหรอ
นะฮะ
น้ำนางเอกเหมาะกับนางเอกแบบนี้เลย
โอ้โหหน้าอย่างกระนางไหล <laughs> เปล่าว่า
ว่าเขา เออจะเป็นนางเอกนางเอก
แม่นางเอกมากเลยดุทั้งวัน
ใคร
ดูดูดูนางเอกกินอะไรนั้น นางเอกกินเป็ด
เอก
<laughs> เมื่อกี้นางเอกกินตับคำเดียวไปเริ่มเลย <laughs> ดูทำหน้าสิ ยั่วได้ไปกระทั่งเวลากิน
มันต้องมีบ้างอะไรบ้างเข้าใจไหม
<laughs> ตอนนี้นายเอกเริ่มเซ็งๆนิดหน่อย
ฮะ
ตอนนี้นายเอกเริ่มเซ็งเพราะอาหารหมดแล้ว
ไม่อิ่มเลย
เมื่อกี้ตอนสั่งไม่ยอมสั่ง พอสุดท้ายแล้วไม่อิ่ม
ว่าเขา
พอแล้วพอแล้ว